สวัสดีครับสวัสดีครับแนม
สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
ครับ ผมธนงศักดิ์ครับตี้ครับผม
ผมแนบปณิธานครับ
ครับ พวกเราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ Accessory นะครับ Performance Motor สาขารามอินทราและสาขาจรัญครับผม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นชุดเบรก
ครับ
M-Performance ครับพี่ตี้
ครับผมมันดีกว่าของติดรถยังไงครับ
ครับ อ๋อดีครับเพราะว่าของเดิมนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนะครับก็ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับเบรก M-Performance ครับพี่ตี้ครับของเดิมนะครับข้างหน้าน่ะจะอยู่ที่แค่สอง
ครับ
pot แต่ M-Per เนี่ยจะอยู่ที่สี่ pot นะครับ
ครับ
ครับผมชุดหลังนะครับ M-Per สอง pot ของเดิมเนี่ยแค่หนึ่ง pot ในชุดเบรกของ M-Per นะครับก็จะมีจานเบรกที่เป็น M-Performance ทั้งทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับพี่ตี้ครับมาพร้อมสายไฟเติมผ้าเบรกผ้าเบรกที่มีเนื้อผสมทองแดงผสมอยู่
ครับ ครับ ครับ
ครับผมแล้วข้อดีของการติดตั้งเนี่ยช่วยในเรื่องของสวยงามนะครับประสิทธิภาพการเบรก
ครับประสิทธิภาพการเบรกเป็นยังไงครับ
และเบรก ใช่และการเบรกของรถจะลดลงมาครับผม
อ๋อ
ใช่ครับมั่นใจ
ก็ช่วยเรื่องในความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับเบรกปุ๊บนี่รถตัวรถจะหยุดหลุดลงพื้นครับ
ครับ
พี่ตี้ครับตัวเบรก M-Per นะครับที่มีสามสีพี่ตี้
ครับ
มีสีแดงสีส้มสีเหลือง
ครับ
ครับผมข้อดีของการติดตั้งที่ที่ศูนย์นะครับคือ บี เอส ไอ กับการันตีเนี่ยตามเดิมเวลาถึงดิวเปลี่ยนผ้าเบรกจานเบรกก็คุณลูกค้าก็ได้จานเบรกที่เป็น
ครับผม ครับ
M-Per ผ้าเบรก M-Per เลยครับคุ้มค่ามากครับพี่ตี้แล้วส่วนนี้อยู่ตรงข้างหน้าพี่ตี้อะไรครับ
ครับ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เป็นไฟเบรกของตัว เอฟ สามสิบ นะครับตัวนี้เป็นของตัว
อืม
แอล ซี ไอ แล้วนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเพิ่มความโดดเด่นของตัวไฟให้มีความสวยงามขึ้นนะครับเป็นโคมสีดำนะครับผม
อืม สวยงามมากครับพี่ตี้
ครับผมบี เอส ไอ ก็เหมือนเดิมครับอยู่ใน warranty เหมือนเดิม
อ๋อใช่ข้อดีครับ
สอง ปีครับผม
ครับ
ส่วนตัวยังไม่ แอล ซี ไอ ก็อย่าเพิ่งน้อยหน้านะครับ อยากได้เป็นเบรกอย่างนี้ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ครับ
อืม
เราอัปเกรดให้ได้ครับผม
อ๋อตัวขัดใจครับสามารถเปลี่ยนใส่
ครับผม
M-Per ได้เลย
ครับผม
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรามีข่าวดีมาบอกครับผม
ข่าวดีนะครับพี่ตี้
ครับสำหรับลูกค้า BMW ที่สนใจ Accessory เหล่านี้นะครับเพียงคุณสมัครบัตร
อืม
Care and Value Added Card ครับ คุณก็จะได้ส่วนลดพิเศษทันทีครับ สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
ครับก็สมัครง่ายๆหลายช่องทางเลยนะครับก็สมัครผ่านทางเพจ BMW Performance Motor Thailand นะครับหรือสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์เราสองคนนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้
ครับ ครับ
นะครับหรือลูกค้าที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามได้ทั้งสองสาขานะครับทั้งรามอินทราและ Performance จรัญนะครับผม
ครับ แล้วมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ